หวัดดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาจ่ายตลาดเด้อจ้ะ พามาซื้อของแช่แข็ง ก็สิมีพวกกุ้งแช่แข็ง มันสิเป็นโซนน่ะจ้ะ โซนขายของแบบแช่แข็ง พวกกุ้งหอยปูปลามีเบิด ว่าแต่อยากได้อิหยังก็แวะซื้อปลาทู อันนี้ก็ปลาทูแช่แข็งเอาไว้ถ้าต้ม ต้มส้ม ต้มนี่ ปลา ปลาก็เอาไว้ถ้าทอดกิน มันโตใหญ่โพด เปลี่ยนเอาโตน้อย ทอดกินแซ่บๆ แล้วก็หนวดปลาหมึก เอาไว้ถ้าย่างกินกับตำบักหุ่ง แล้วก็ปลาหมึกน้อย เอาไว้ถ้าลวกกินกับน้ำจิ้ม แซ่บเลยจ้ะ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นิดเดียว จ่ายตลาดบ่แม่นได้หลายเด้อ แพง ของแพงทุกมื้อนี้ ก็แวะมาซื้อปลานิล สั่งปลานิลแบบว่าบ่ต้องให้เพิ่นควักไส้ควักเกล็ดออก ถ้าเราบ่บอกเพิ่น เพิ่นก็ควักออกให้เบิดเด้อจ้ะ บ่แซ่บ ถ้าเราเอาไปเผา ต้องเอาไปควักเองอยู่บ้าน Thank you. มีปลา ปลาก็เอาไว้ถ้าไปทอดกินกับข้าว แล้วก็มาเบิ่งหอยแมลงภู่ ตอนแรกมันมีหอยแมลงภู่สดขายเด้อ แต่ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้ว ต้องกินของแช่แข็งอย่างเดียว เจ้าขายบ่เบิดบ่หรือจั่งใด เขาเจ้าบ่เอามาขาย ได้กินแช่แข็ง แวะมาเห็นหอยลาย หอยลายผัดพริกเผา เว้ามาแล้วเป็นตาแซ่บ จับมาสองถุงเอาไว้ถ้าแช่แข็ง ของทุกสิ่งทุกอย่างแช่แข็งกินตลอดเลยจ้ะ บ่ได้กินสดๆ คือบ้านเราดอก เว้ามาแล้วก็คิดฮอดบ้านเรา ปลาหมึกก็ต้องกินปลาหมึกแช่แข็งนะจ้ะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้กินหลายมื้อ แล้วพวกผัก โซนผักก็อีกต่างหากหนึ่ง แล้วก็ซื้อไส้ ไอ้หมูยอ ซื้อหมูยอเอาไว้ไปตำใส่บักหุ่งกิน แล้วผักพลูคาวเอาไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ กำละบาท บาทบ้านเขาเด้จ้ะ บ่แม่นบาทบ้านเรา อันนี้ถุงละ 12 บาท 12 ดอล แล้วก็มีหมากมะระเอาไว้ถ้าไปแกงจืดมะระ จั่งซี้ล่ะจ้ะ โดนๆ ได้มาตลาดไท ซื้อนั่นซื้อนี่ อันใดที่ว่ามันบ่มี ก็แวะซื้อบักหุ่ง เอาไว้ไปตำ บักหุ่งก็เป็นตาขมให้ บักหุ่งก็เป็นบักหุ่งน้อยนะจ๊ะ จักสิขมบ่ขม ก็แวะซื้อผักบุ้งไฟแดง เอาไว้ถ้าไปผัดบุ้งไฟแดงกิน บ่มีอิหยังจ้ะ อยู่ต่างประเทศ อาหารก็แบบเดิมๆ บ้านๆ นี่ ผักกะแยงบ้านข้อย คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮาเด้เนาะ ถ้าอยู่ทุ่งนานี่คือสิแล่นลงไปเอาอยู่ทุ่งนาบ่ได้ยาก อันนี้ก็สิเป็นโซนดอกไม้นะจ๊ะ ย่างกายโซนดอกไม้แต่บ่ได้ซื้อดอก แล้วก็แวะมาโซนผลไม้ มันก็มีผลไม้ มีหมากไม้หมากไม้ ส่วนมากก็สิมีบักส้มตามฤดูกาลจ้ะ หาผลไม้บ่ค่อยได้คือบ้านเฮา ได้บักหุ่งพอได้เอาไปกินหายอยาก บักหุ่งสุก ได้บักหุ่งหน่วยหนึ่ง แล้วก็ได้ลูกพลับไปกินแค่นั้นนะจ๊ะ ผลไม้ก็บ่อยากแล้วส้ม หากินยากยากผลไม้บ้านเฮา คิดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันใดก็บ่สู้บ้านเฮาดอก บ้านเฮาอยากกินหยังย่างไปตลาดได้กินเบิด อันนี้ก็จะมาแวะร้านไทยพวกเครื่องปรุงนะจ๊ะ ส่วนมากก็สิใช้เครื่องปรุงสำเร็จ